สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม เราก็ยังอยู่กับสำนักสงฆ์ผาเทพนิมิตนะครับผม ก็คือวันนี้ผมก็ได้ย้อนคืนมา ที่ ถ้ำปู่คำ นาคราชนะครับผม หลังจากที่มา วันที่ 29 หรือ 28 นี่แหละครับประมาณนี้นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่า วันที่ผมมาวันนั้นนะครับผมก็ ทำให้ เกิด เหตุอัศจรรย์ใจนะครับคือ ดวงไฟ ในถ้ำ จุดติดขึ้นเอง นะครับผม ด้วยความอัศจรรย์ใจและก็เป็นอิทธิปาฏิหาริย์ อย่างหนึ่งนะครับผม คือ เป็นอิทธิปาฏิหาริย์ของ พญานาคราชหรือปู่คำนาคราช นะครับผมทำให้ ไฟติดขึ้นเองได้ ผมมาวันนี้ที่ผมย้อน กลับคืนมาวันนี้นะครับ ผมก็ได้นำ ดอกไม้ ธูปเทียนนะครับผมเครื่องลายลาทาของหอม นะครับผม เพื่อมา สักการะ ไหว้ ปู่คำนาคราช แห่ง ถ้ำ ปู่คำแห่งนี้ นะครับผม มาวันนี้ก็บังเอิญนะครับผมบังเอิญได้ พบไกด์นะครับที่ถ้ำนาคานะครับผมได้พานักท่องเที่ยว ได้มา ไหว้ขอพร สักการะปู่คำนาคราช ที่ สำนักสงฆ์ เทพนิมิตแห่งนี้นะครับผม พอดีก็ไกด์คนนี้นะครับผมก็ เขาบอกว่าเขา สื่อสารกับ ปู่คำนาคราชได้นะครับผม พี่เขาก็ เลยเปิดทางให้นะครับหรือเปิด ดวงตาหรือเปิด ทางขอโชคลาภ จากปู่คำนาคราชได้นะครับผม ก็ ที่ ทำวันนี้หรือไหว้สักการะขอพรปู่คำนาคราชวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำนี้นะครับผม แล้วก็ ไกด์พี่ที่เป็นไกด์เนี่ยนะครับผม เขาก็ทำพิธีเปิดให้ แล้วเขาก็บอกว่า ให้ เข้าไปทีละคนนะครับผม จุดธูป9ดอกนะครับแล้วก็ได้ดอกไม้พวงมาลัยแล้วก็ ดอกไม้ เป็นดอกมะลินะครับผม เพื่อเข้าไปกราบสักการะ บูชา นาคราชปู่คำนะครับ ก็มีอิทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับ ตัวผมนะครับ ผมก็อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผมใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชม คลิปวิดีโอนี้นะครับผมว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับ ก็คือ ที่เท่าที่ ไกด์ที่เขาถ่ายรูปให้ผมนะครับผม ก็มีแสง ปริศนาหรือแสงประหลาดนะครับผมอย่างที่เราไม่เคยเห็น เป็นแสงเล็กๆสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับผม ล่องลอย ไปมา ระหว่างตัวผม กับ รูปปั้น ปู่คำนาคราชนะครับผม แล้วก็ ไหล วนเวียนลอยวนเวียน อยู่ตามที่ เนื้อหนังมังสาตามตัวนะครับผมตามเรือนร่างของผมเองนะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชมว่า อันนี้เป็น อิทธิปาฏิหาริย์ของปู่คำนาคราชหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ก็ไม่มีใครสามารถพูดออกมาได้นะครับผมแต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่า ไอ้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี้นะครับ ผมคิดว่า เป็นแก้ว เป็นลูกแก้ว แก้วนาคาหรือ แก้วมณีนาคานะครับผม ที่เป็น แก้ว ประจำ พระยา นาคราชนะครับผมที่สร้อยพระศอนะครับผม แต่ถ้าเป็น พญานาคที่มีตระกูลวรรณะสูงๆก็จะมีสร้อยพระศอนะครับผมที่ติดอยู่กับ คอหรือสร้อยพระศอของท่านนะครับผมก็จะติดอยู่ตรงที่คอของท่านนะครับผมคือ เป็นลูกแก้วนะครับผมแต่ว่า ผมคิดว่าแก้วดวงนี้ เป็นแก้ว มณีโชตินะครับผมแก้วมณีโชติหมายถึงว่า เป็นเหมือน อาโปเป็นธาตุน้ำนะครับผม สำหรับ แก้วดวงนี้เป็นแก้วของพญานาค มันจะมีแก้วอยู่4ประเภทนะครับผม มันจะมี เอหิปัทวีพรหมานะครับจะเป็นแก้วของพระพรหมนะครับผม เอหิอาโปอินทรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแก้วของพระอินทร์ หรือท้าวสักกรินเทวราชนะครับผม แล้วก็เอหิเตโช นารานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแก้วของพระนารายณ์นะครับผม เอหิวายโยอิสรา อันนี้อันสุดท้ายนี้ จะเป็นแก้วของพระยาครุฑ นะครับผม ที่เราประสบพบเจออยู่นี้ที่ผมประสบพบเจอหรือเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คือ แก้ว ของท้าว มหาพรหมนะครับผมเอหิปัทวีพรหมานะครับผม มันจะมีแทรกซ้อนกันระหว่าง ธาตุดิน กับธาตุน้ำนะครับผมผสมกันนะครับผม ถ้าจะพูดตามพระคาถา ก็จะบอกว่า นะโมบุทธายะ นะมะบะทะ จะภะกัสสะ นะมะมะนะ นะอะอะนะ นะอุอุนะ นะครับอันนี้คือผู้ที่จะหมุนธาตุ หรือเจริญ กรรมฐานธาตุนะครับผม ก็จะใช้ คาถาตัวนี้หรือ แก้วมณีโชติ สำหรับหมุนอาโปธาตุน้ำ นะครับ แล้วก็ อันที่ สองนะครับคือ แก้วของพระอินทราธิราชหรือท้าวสักกรินเทวราชนะครับผม ก็จะมีมาว่า นะโมวุฒายะ มะพะทะนะ ภะกะสะจะ มะนะนะมะ มะอะอะมะ มะอุอุมะนะครับผมอันนี้คือ แก้วไพฑูรย์นะครับผมสำหรับหมุน ปัทวีธาตุดินนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม ก็ต่อมาก็จะเป็นแก้วของพระนารายณ์นะครับผม ก็จะมีว่านะโมบุทธายะ พะทะนะมะ กะสะจะพะ อะนะนะอะ อะมะมะอะ อะอุอุอะนะครับผม อันนี้เป็นแก้ววิเชียร สำหรับหมุนเตโชธาตุนะครับผม เตโชธาตุก็คือ ธาตุไฟนะครับผม ธาตุไฟ อันนี้ก็จะเป็นแก้วของพระนารายณ์นะครับผม อันสุดท้ายนะครับเอหิวายโยอิสรานะครับผมเป็นแก้วของพระยาครุฑ นะครับผม แก้วของพระยาครุฑนี้ก็จะมีมาว่า นะโมบุทธายะ ทะ นะมะพะ สะจะพะกะ อุนะนะอุ อุมะ มะอุ อุอะ อะอุ นะครับผม เรียกว่า แก้วปัทมราชนะครับผม แล้วก็จะมีพระคาถาที่กำกับ ธาตุนะครับผมกำกับธาตุ แล้วก็จะ ไม่ให้ธาตุแตกหรือธาตุสลายนะครับผม การเจริญวิปัสสนากรรมฐานธาตุหรือหมุนธาตุนะครับผม คาถาเจริญธาตุในตัวนะครับผม ก็จะมีตัวกำกับ พระคาถา ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเอาไว้นะครับผม ก็จะใช้ พระคาถาของพระพุทธเจ้า16พระองค์นะครับผม คาถาพระพุทธเจ้า16พระองค์นี้ก็จะมีกล่าวว่า นะมะนะอะ นกนะกะ กโอนอะนะอะ กะอังอุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะบุตทัง อะสุนะอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเจริญธาตุนะครับหรือควบคุมธาตุทั้งสี่ได้ นะครับผม ผู้ที่เจริญธาตุหรือหมุนธาตุ ทั้งสี่เนี่ยนะครับผมทั้งสี่นี้ได้ก็จะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะครับผม คาถากำกับธาตุทั้งสี่นี้ก็คือ คาถาพระพุทธเจ้า16พระองค์นะครับผม ถ้าใครหมุนธาตุ อันนี้ได้ทุกวัน ชายผู้นั้นหรือคนคนนั้นนะครับผมก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็จะ คงทน ต่อศาสตราอาวุธได้นะครับผมคือว่าเป็นคงกระพันชาตรีนะครับผม เราก็ มารับดู รับชมคลิปวิดีโอ ที่มีดวงแก้ว หรือแก้วพญานาคราชสีน้ำเงิน หรือสีฟ้า ไปด้วยกันนะครับผม ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยกันนะ
ให้ลูกหลานได้ชมบารมี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมัสมิงทิสาภาเค สันตินาคา มหิติกาเตปิตุมเห อนุลักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจะ อิติสุขโต อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พระภูมิเทวา นากาขมามิหังสาธุ สาธุ เอาของตรงไหนครับพี่
ห้องไอ้หมอนเพิ่นเลยครับ
โอ้
ผมขนลุกเลยล่ะ
บ่
เห็นชัดขนาดเลย มีน้ำเจ้าเลย
โอ้โห
มีน้ำโตเจ้าเลย ลอยอ้อมเลยดิ
เขาคือบ่อันนั้น
คล้องไว้ครับคล้องงอนได้ก็ได้งอนหน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอนะ ตามเจ้าตลอดละไอ้
อ๋อครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับลูกแก้วมณีโชตินะครับผมอาปู ธาตุน้ำนะครับผม ลูกแก้วลูกนี้เป็น ลูกแก้ว ดวงสีน้ำเงินนะครับผมออกสีน้ำเงิน สีฟ้านะครับผมก็เป็นแก้วของท้าวมหาพรหมนะครับผม ก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เคยบอกเคยเล่าและก็เคยเทศให้ฟังนะครับผมว่า ท้าวมหาพรหมนี้นะครับผม ท่านมีลูกกายสีทองนะครับผม เราก็ไม่แปลกนะครับผมที่ปู่ทองคำนาคราช จะ ได้ครอบครอง แก้วอาปูธาตุน้ำนะครับผมคือแก้วท้าวมหาพรหม